สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่ 41 ปิดล้อมแน่นหนา ที่รกร้าง สวีชิงร่างปราดเปรียวพุ่งทะยานไปด้านหน้า เขาวิ่งทะยานมาตลอดทาง2 วันเต็มด้วยความสามารถการฟื้นฟูของเขาเป็นเหตุ ดังนั้นสำหรับความเหนื่อยล้าที่เกิดจากการเร่งความเร็วต่อเนื่องของคนทั่วไปจึงไม่ปรากฏขึ้นกับตัวสวีชิง กระทั่งเขายังรู้สึกว่าร่างกายมีการเคลื่อนไหวอย่างเต็มที่ ระหว่างนั้นเขายังสังเกตเห็นเงาผู้บำเพ็ญสำนักวัชระที่สวมชุดเหมือนกับหัวหน้าฐานอยู่ไกลๆอีกด้วยแต่ด้วยการหลบเลี่ยงอย่างระมัดระวังและรวดเร็วจึงปลีกตัวออกมาได้ เวลานี้ยังห่างจากเมืองเขากวางที่หมายอยู่อีกราว1 วันเต็มเส้นทางที่สวีชิงพุ่งไปด้านหน้าจนมาถึงทางแยกแห่งหนึ่ง ด้านซ้ายคือเมืองที่เขาพำนักอยู่ถึง6 ปีที่นั่นเวลานี้กลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามไปแล้วมองอยู่ห่างๆเป็นทิวมืดผืนหนึ่งท่ามกลางแสงยามเย็น ส่วนอีกด้านก็คือเมืองเขากวาง สวีชิงยืนอยู่จุดนี้หันหน้าไปมองพื้นที่ต้องห้ามผาดหนึ่งนิ่งเงียบไปหลายอึดใจร่างเขาไหววูบตั้งท่าจะทะยานไปเมืองเขากวางทว่าตอนนี้เองเขาก็หน้าเปลี่ยนสีร่างกายย่อตัวลงซ่อนตัวเข้าไปในพุ่มไม้ สวีชิงหรี่ดวงตาลงเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่ห่างไกล ตรงนั้นมีสายรุ้งยาวสีทองสายหนึ่งกำลังหวีดหวิวผ่านมา เนื่องจากห่างกันพอควรสวีชิงจึงมองเห็นเพียงแสงทองแยงตามองไม่เห็นเงาที่อยู่ด้านในแต่คลื่นพลังวิญญาณของอีกฝ่ายเป็นแบบเดียวกับหัวหน้าฐานซ้ำยังแข็งแกร่งยิ่งกว่าสิ่งนี้ทำเอาจิตใจเขาสั่นสะเทือนเลยทีเดียว แรงกดดันนี้มีมากกว่าหัวหน้าฐานเสียอีก จนกระทั่งสายรุ้งยาวผ่านไปสวีชิงจึงสูดลมหายใจลึกในดวงตาเกิดความลังเล2 วันนี้เขาพบกับผู้บำเพ็ญสำนักวัชระถึง3 กลุ่มแล้วเขาล้วนเลี่ยงออกมาอย่างระมัดระวังแต่ครั้งนี้สร้างความรู้สึกอันตรายที่สุดให้แก่เขาอย่างเห็นได้ชัด ถ้าเดินทางต่อใน1 วันก็สามารถไปถึงเมืองเขากวางสวีชิงหรีตาลงครุ่นคิดเขาก็รู้ว่าจุดได้เปรียบเวลานี้ของตนเองก็คือไม่มีใครรู้ว่าบนตัวเขามีป้ายแนะนำสำนักเจ็ดเนตรโลหิตอยู่ เมื่อเป็นเช่นนี้จุดหมายจึงถูกคาดเดาได้ยาก แต่ตนเองก็ยังมีข้อดีอีกหนึ่งนั่นก็คือไม่จำเป็นต้องใส่ใจเรื่องความเข้มข้นของไอพลังประหลาดในพื้นที่ต้องห้ามหากระวังตัวเสียหน่อยก็สามารถพักอยู่ในนั้นได้ในระยะยาว ข้อดีแรกตนเองจำเป็นต้องเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเพื่อทำให้สำนักวัชระรับมือไม่ทันมีความเป็นไปได้สูงที่จะสามารถออกไปจากเมืองเขากวางได้ แต่ก็มีข้อเสียด้วยเช่นกันหากตนเองถูกพบตัวระหว่างตรงไปเมืองเขากวางเช่นนั้นก็จะเสียข้อได้เปรียบนี้ไปทันทีขณะที่คนอื่นสามารถเดาเป้าหมายได้ความปลอดภัยของตนเองก็คงจะถูกคุกคามด้วยเช่นกัน ส่วนข้อได้เปรียบหลังอยู่ในด้านการถ่วงเวลา หลังจากที่ถ่วงเวลาจนสำนักวัชระเริ่มเหนื่อยล้าก็จะสะดวกให้ตนเองใช้งานข้อได้เปรียบแรกแล้วตรงไปยังเมืองเขากวางได้ปลอดภัยกว่าซ้ำช่วงนี้หากพบเข้ากับอันตรายตนเองก็ยังมีทางหนีทีไล่ในพื้นที่ต้องห้ามอยู่2 วิธี2 ตัวเลือกสวีชิงครุ่นคิด ตอนวิเคราะห์ผลดีผลเสียในใจจู่ๆแสงทองสายนั้นที่อยู่บนท้องฟ้าเมื่อครู่ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งยิ่งไปกว่านั้นความเร็วครั้งนี้ก็รวดเร็วกว่าเดิม ฉากที่ผิดปกตินี้ทำให้สวีชิงเลิกคิ้วขึ้นทันทีซ่อนตัวสังเกตอย่างละเอียดกระทั่งแสงทองสายนั้นก็ลดความเร็วลงมาอย่างชัดเจน เรื่องนี้ทำให้สวีชิงมองเห็นเงาในแสงทองได้ชัดเจน นั่นเป็นผู้บำเพ็ญวัยกลางคนคนหนึ่ง คนผู้นี้ขาขวามียันแต่อยู่แผ่คลื่นพลังวิญญาณออกมาเหมือนกำลังแบกรับร่างกายเขาให้บินได้ ด้านหน้าเขายังมียันอีกแผ่นหนึ่งเป็นที่มาของแสงทองนั้นนั่นเอง เวลานี้ยันก็สาดแสงออกมาอย่างต่อเนื่อง ด้านในมีร่างที่เลือนรางร่างหนึ่งเมื่อมองอย่างละเอียดร่างเงานั้นก็คือองครักษ์จวนหัวหน้าฐานที่สวีชิงสังหารลงไปแล้วนั่นเอง ราวกับร่างวิญญาณกำลังดมกลิ่นเหมือนสุนัขล่าเนื้ออยู่ในแสงทอง ความเร็วของผู้บำเพ็ญกลางคนช้าลงเรื่อยๆราวกับกำลังสังเกตบริเวณรอบๆครู่ต่อมาจึงเปลี่ยนทิศทางออกค้นหาห่างออกไป ฉากนี้ทำให้ใจสวีชิงกระตุก ของวิเศษอัคระ เขามองออกว่ายันอัครสองแผ่นนั้นแม้จะไม่รู้ถึงลักษณะเฉพาะแต่ก็เดาบทบาทส่วนใหญ่ของพวกมันได้ ใช้คนที่ฆ่าสังหารเพื่อตามหาตัวตนของข้าหรือแต่เห็นได้ชัดว่าอาณาเขตไม่กว้างมากสัมผัสเองก็เลือนรางสวีชิงสูดลมหายใจลึกตระหนักได้อย่างลึกซึ้งถึงความมหัศจรรย์และความยอดเยี่ยมของวิชาเวทการวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียในใจเวลานี้จึงเกิดแนวโน้มเอียงขึ้นมาทันที ตรงไปเมืองเขากวางต่อไม่ได้แล้วเวลาหนึ่งวันเต็มเสี่ยงที่จะถูกพบตัวมากหากถูกพบตัวเข้าไม่ใช่แค่ข้าจะตกอยู่ในอันตรายแต่ยังเปิดเผยจุดหมายอีกด้วยสวีชิงตัดสินใจถือโอกาสตอนที่อีกฝ่ายห่างออกไปไหววูบเข้าไปทางพื้นที่ป่าต้องห้าม เขาคิดจะไปหลบอยู่ในนั้นพักหนึ่งแล้วค่อยตัดสินใจ และขณะที่สวีชิงพุ่งทะยานผ่านไปไม่นานตอนที่เขาห่างจากพื้นที่ต้องห้ามหนึ่งชั่วการทู่บนท้องฟ้าด้านหลังเขามีแสงทองปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง สวีชิงซ่อนตัวทันทีหันหน้ากลับมามองดวงตาก็หดลงฉับพลัน แสงทองสายนั้นเวลานี้เหมือนพุ่งเป้ามาทางเขาความเร็วที่จู่ๆก็เพิ่มขึ้นพุ่งทะยานตรงมาทางเขาและยังมีแสงกระบี่อีกสายพุ่งหวีดหวิวเข้ามาด้วยความเร็วที่ไวกว่า ฉากนี้ทำเอาสวีชิงสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยร่างไหววูบโดยไม่คิดหลบเลี่ยงอีก พริบตาที่เขาปลีกตัวออกมาเสียงครืนครันดังขึ้นแสงกระบี่สายนั้นพุ่งลงมายังจุดที่เขาเพิ่งหลบอยู่เมื่อครู่จนดินโคลนสาดกระจายแรงปะทะกระพือบ้าคลั่งขึ้นมา ขณะเดียวกันแสงทองสายนั้นก็ร่อนลงมาจนมีเสียงดังก้อง ไอ้หนูนี่ที่สุดก็พบเจ้าแล้วที่แท้เจ้าก็จะมาที่นี่นี่เอง จากเสียงที่ลอดออกมาแสงทองที่เข้ามาใกล้เงาชายกลางคนด้านในก็เผยแจ่มชัด คนผู้นี้หน้าเหลี่ยมสวมชุดคลุมยาวสีทองร่างสูงมาตรฐานหน้าตาธรรมดามีเพียงคิ้วที่เข้มหนาที่ดูแล้วชัดเจนมาก ดวงตาใต้คิ้วเข้มหนาเวลานี้แฝงความเย็นชาและจิตสังหารเอาไว้ด้วยจดจ้องไปทางทิศที่สวีชิงอยู่จากบนท้องฟ้า ถ้าจะตอนพริบตาที่ก้มหน้าเท้าขวาสวีชิงก็กระทืบพื้นอย่างรุนแรงร่างทั้งร่างทะยานพุ่งหวิดหวิวไปทางชายกลางคนบนอากาศ ผู้บำเพ็ญกลางคนยิ้มเย็นชาก่อนหน้าเขาผ่านทางนี้คราแรกยันสือบรอยก็ปรากฏความผิดปกติ ดังนั้นเขาจึงค้นหาอย่างละเอียดและพุ่งเป้ามายังสวีชิงทางนี้พอเห็นว่าสวีชิงเข้ามาร่างเขาก็ลอยสูงขึ้นทันควัน เมื่อถึงระดับความสูงที่สวีชิงเอื้อมไม่ถึงขณะที่พลังปะทะของร่างสวีชิงสลายหายไปร่างผู้บำเพ็ญกลางคนก็พุ่งลงมาฉับพลันยกมือขวาขึ้น ลมพายุรอบด้านปรากฏขึ้นเขาก็จะโรนิ้วลงมาอย่างรุนแรง ลมพายุพัดลงมาพริบตานั้นกลืนร่างของสวีชิงเอาไว้ด้านใน สวีชิงร่อนลงมาบนพื้นอย่างคลอนแคลนท่ามกลางเสียงครืนครันร่างก็ไหววูบทะยานไปทางพื้นที่ต้องห้าม เมื่อผู้บำเพ็ญกลางคนคิดจะไล่ตามไปพริบตาต่อมาแสงเย็นวาบสายหนึ่งก็สว่างขึ้นจากทางสวีชิงกลายเป็นกริชเล่มหนึ่งที่มีความเร็วน่าตกตะลึงพุ่งตรงไปทางผู้บำเพ็ญกลางคน ผู้บำเพ็ญกลางคนหรี่ตาลงทะยานร่างสูงเพื่อหลบหลีก กลป่า สวีชิงมองผู้บำเพ็ญคนนี้อย่างพินิจบนพื้นดินไม่เอ่ยปากใดระเบิดความเร็วทั้งร่างเพิ่มความเร็วทะยานต่อไปเบื้องหน้า เขาตระหนักขึ้นมาได้ว่าตนเองไม่ใช่คู่มือของคนผู้นี้ ถ้าหากอีกฝ่ายไม่บินเขายังตาต่อตาฟันต่อฟันจนทำให้เขาตายได้ แต่เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่บินได้เช่นนี้สวีชิงมีวิธีไม่มากนัก คนหนึ่งอยู่บนฟ้าอีกคนอยู่บนพื้นการต่อสู้เช่นนี้เขาไม่มีข้อได้เปรียบใดเลย ตอนนี้สวีชิงวิ่งทะยานสุดกำลังระหว่างระเบิดความเร็วชายกลางคนชุดทองหัวเราะเย็นชาบนท้องฟ้าด้านหลังล้วงเอาแผ่นหยกส่งกระแสเสียงไปถึงบรรพจารย์จากนั้นก็เร่งความเร็วและตามทำปางมือแล้วสาดแสงวิชาเวทหลายสายพุ่งไปทางพื้นดิน ในฐานะที่เป็นผู้อาวุโสใหญ่รวมปราณขั้น9พลังวิญญาณของเขาเต็มเปี่ยมอย่างมากวิชาเวทที่รู้ก็มีมากยิ่ง มองอยู่ไกลๆจะเห็นเพียงลูกไฟกับคมวายุหลายสายระเบิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจนทำให้สวีชิงที่วิ่งทะยานอยู่บนพื้นรับมือได้ลำบากต่อให้หลบพ้นก็ยังถูกคลื่นพลังกระแทกใส่จนมุมปากเริ่มมีรอยเลือดไหลออกมา ท่านบรรพจารย์จะระวังตัวเกินไปแล้วไม่จำเป็นต้องให้เขามาเองหรอกแค่ตัวข้าก็สังหารเจ้าทิ้งได้ผู้บำเพ็ญกลางคนบนอากาศหัวเราะเย็นชาขึ้นเสียงหนึ่ง แม้จะพูดเช่นนี้แต่เขาก็ไม่ร่อนลงพื้นแม้ทางสวีชิงนั้นจะล้มลุกคลุกคลานอยู่หลายหนเขาก็ยังคงรักษาความสูงไว้ระดับหนึ่งสองมือบีบปางลมพายุคลั่งกระพือขึ้นอีกซัดโครมไปบนพื้นดิน จิตสังหารในดวงตาสวีชิงเปล่งประกายการถูกเล่นงานเช่นนี้ทำให้จิตสังหารในใจเขายิ่งแรงกล้าขึ้น แต่ก็ทราบชัดเจนมากว่าอีกฝ่ายที่เหมือนจะมีแค่คนเดียวน่าจะมีวิธีติดต่อกับสำนักแน่นอนหากไม่รีบเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามให้ไวที่สุดผ่านไปนานเข้าจนสำนักวัชระคนอื่นๆตามมาทันสถานการณ์ของฝั่งตนก็จะยิ่งอันตรายขึ้นโดยเฉพาะบรรพจารย์ที่อีกฝ่ายพูดออกมาก็ทำให้สวีชิงสั่นสะเทือนขึ้นมาในใจ ทว่าอีกฝ่ายก็ไม่ลดระดับความสูงลงมาเลยนี่ก็ทำให้สวีชิงตอบโต้กลับไม่ได้เช่นกันก่อนหน้านี้เขาแสดงความอ่อนแอออกมาหลายครั้งแต่ก็ยังล่ออีกฝ่ายลงมาไม่ได้ คนผู้นี้ระมัดระวังเสียเหลือเกินรอต่อไปไม่ได้แล้ว พอคิดถึงจุดนี้ดวงตาสวีชิงก็มีแสงม่วงสว่างวาบตอนที่พายุของอีกฝ่ายพัดลงมาพริบตาที่กลืนร่างของเขาทั้งหมดเงาดาบสีม่วงวูบหนึ่งก็ปรากฏออกมาจากด้านในลมพายุทันควัน สวีชิงกระอักเลือดสดในลมพายุฝืนอาการบาดเจ็บจากวิชาเวทของอีกฝ่ายกดมือขวาลง พริบตานั้นดาบสวรรค์ปรากฏฟาดผ่านลงมาฉับพลัน วิกฤตความเป็นความตายขีดสุดระเบิดขึ้นในใจผู้บำเพ็ญกลางคนที่อยู่กลางอากาศอย่างรุนแรงหน้าเขาถอดสีร่างกายถอยฉับพลันหยิบยืมพลังยันบินทยานลอยขึ้นสุดกำลัง และตอนที่เขาลอยขึ้นความว่างเปล่าด้านล่างมีเสียงครึงครันหน้าตะลึงเงาดาบที่พุ่งเข้ามาราวกับตัดขาดได้ทุกสรรพสิ่งอันตรายเสียยิ่งกว่าอันตรายหวีดหวิวขึ้นมาจากด้านล่างของเขา ถ้าหากเขาหลบช้าไปนิดหรือก่อนหน้านี้ลดระดับความสูงลงเกรงว่าตอนนี้คงถูกดาบนี้ฟันร่างทิ้งอย่างรวดเร็วราวสายอัศนีไปแล้ว แม้ตอนนี้จะเลี่ยงความเป็นความตายได้แต่เท้าซ้ายของเขาก็โดนฟันเข้าเล็กน้อยฉีกขาดจนเนื้อหนังเหวอวะ ชายกลางคนหายใจหอบทีฝืนสะกดความเจ็บปวดจิตสังหารในดวงตาแรงกล้าทว่าความระแวดระวังและความพรั่นพรึงในใจกลับรุนแรงยิ่งเขาเข้าใจดีถ้าหากไม่มียันบินทยานตนเองที่ถูกดาบหน้าตกตะลึงนั่นฟาดลงบนตัวถ้าไม่ตายก็คงจะเจ็บสาหัสแน่นอน บรรพจารย์พูดไว้ไม่ผิดเลยเจ้าเด็กคนนี้มันร้ายกาจจริงๆสวีชิงที่อยู่บนพื้นดินเช็ดเลือดที่มุมปากจ้องมองผู้บำเพ็ญกลางคนที่เท้าซ้ายเหวอวกลางอากาศผาดหนึ่งสะกดความเสียดายในใจหมุนตัวไหววูบพุ่งทะยานต่อไปยังพื้นที่ต้องห้าม ชายกลางคนบนอากาศตอนนี้ก็บาดเจ็บจนทนไม่ไหวหลังผนึกบาดแผลก็ก้มหน้าลงมองสวีชิงแม้จิตสังหารในใจจะแข็งแกร่งแต่ก็ยังลังเลไม่กล้าเข้าประชิดตัวและควบคุมความสูงทิ้งห่างไว้ใช้วิชาเวทเข้ารบกวนแทน เขาไม่คิดที่จะลงมือเพียงคนเดียวเทียบกับภารกิจของสำนักแล้วชีวิตตนเองยังสำคัญยิ่งกว่า ดังนั้นเขาจึงคิดถ่วงเวลาต่อให้อีกฝ่ายเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามได้ก็ต้องยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้น เราบรรพจารย์มาก่อนเจ้าเด็กนี้ต้องตายแน่นอน ในสถานการณ์ที่เขาไม่กล้าประชิดตัวถึงแม้วิชาเวทจะสร้างอาการบาดเจ็บให้อีกฝ่ายได้แต่สวีชิงมีพลังฟื้นฟูน่าตกตะลึง ดังนั้นจึงส่งผลกระทบไม่มากนะความเร็วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งสวีชิงมองเห็นชายขอบพื้นที่ต้องห้ามร่างกายจึงไหววูบทะยานตัวเข้าไปได้ในอย่างรวดเร็ว ด้านนอกพื้นที่ต้องห้ามเงาของชายกลางคนในอากาศหยุดลงขณะที่ลังเลว่าจะเข้าไปดีหรือไม่ท้องฟ้าด้านหลังเขาก็ปรากฏอัศนีครึงครันก้องขึ้นมีร่างเงาสองสายพุ่งหวีดหวิวเข้ามา คนแรกสวมชุดคลุมสีแดงผมขาวปลิวสยายแม้ไร้ความโกรธาแต่ท่าทีน่าเกรงขาม เงาวานอนยักย้ายด้านหลังกลายเป็นลมพายุกระจายไปทั่วสารทิศบรรพจารย์สำนักวัชระนั่นเอง ด้านหลังมีผู้อาวุโสสำนักวัชระอีกคนหนึ่งทั้งสองคนทะยานเข้ามาด้วยความเร็ว
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก